สวัสดีจ้าทุกคน แม่หอมอยู่บ้านจ้ะพี่น้องมื้อนี้แม่หอมอยู่บ้าน แม่หอมคึดฮอดหลายคึดฮอดผักหลายจ้ะทุกคนเบิ่ง ลมลมก็สิได้ยินเสียงลมได้เด้อจ้ะทุกคน แม่หอมมันเบิ่งผักชีแม่หอมนะพี่น้องงามงามเบิ่งเนี่ย แม่ไก่เรามาหด มาหดน้ำอันเบิ่งใบอีตูพี่น้องเบิ่งต้นอีตูแม่หอม พุ่นน่ะ เบิ่งต้นหอมจ้ะทุกคนต้นหอม ต้นหอมมันงามหลายมันอัวหลายพี่น้องงามคือแม่หอมนี่แหละ <laughs> ย่องเจ้าของเอ้ย เนาะบ่อยากอายแล้วเว้าความจริง <laughs> โอ้ยเนาะ เออก็ให้ย่องแน่เถอะเออ มีคนเดียวก็สิงามอยู่ผู้เดียวล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งผักอันนั้นเบิ่ง งามงามจ้ะทุกคนมาเบิ่งผักอันต้นนี่ แม่หอมสิกินตั้งแต่ผักอยู่เทิงนี่แหละจ้ะพี่น้องเพราะว่า มันจังบ่มีแมงเจาะเบิ่งเนี่ย อัวคักเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเนี่ย งามงามพี่น้องเอ้ย สิล่ะคนปลูกงามผักก็เลยงามเบิ่งในผักอันนั้นห่อพี่น้องมันห่อเด้น่ะ มันห่อ เบิ่งผักชี ก็สิได้ยินเสียงลมวือวือวีวีปาดเบิ่งยอดผักแม่ เว้ยแล้วเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย งามหลายทั้งงามทั้งอวบอืม ได้ยินตั้งแต่อัน ผู้บ่าวหนึ่งดอกแล้วว่าบักทั่วเราทั้งขาวทั้งอวบแล้วว่า เออแล้วว่าอันอันเจ้าของทั่วได้อวบแล้วว่าทั้งขาวแล้วว่า โอ้ยเนาะ แม่หอมกับมีผักแข้งคือกันละ พุ่นน่ะเห็นบ่ แห้งกับขาวอวบคือกันละ <laughs> อันนี้แม่หอมปลูกไม้ได้เนี่ยจ้ะทุกคนแม่หอมปลูกไม้เบิ่งเนี่ยกำลังขึ้นแม่ไก่เรามาหดผักพี่น้องเอ้ยเรายันเราบ่ได้ใครได้มาเนาะ เราหดจนว่าจมน้ำอืม เบิ่งมันฝรั่งแม่หอมขึ้นหอดหลายพี่น้องขึ้นหอดผักเบิ่งเนี่ย มาเบิ่งหมากอันนี้หมากอันนี้เก็บกินได้แล้วเด้เนี่ยเบิ่ง หาลังนี่ไว้ เบิ่งเนี่ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ลมแน่เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยลมบัดนี้สิได้ยินเสียงแม่หอมบ่น้อเนาะ ฮะ โอ้ยลมลมลม ลมพี่น้องลมแห้งแห้งมันแม่หอมหลีกัน ลมซาลมลือ ลมแฮงปานนี้มีผู้บ่าวบักถั่วอวบคิดฮอด <laughs> เว้าหยอกกันเว้าเล่นกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งต้นอันนี้เบิ่งเบิ่งต้นอันนี้ เขาเอิ้นหมากอัน อิหยังก็อยู่นี่เขาเอิ้นแอกเตอร์พี่น้องแม่หอมก็ลืมชื่อเมืองไทยเนาะ เบิ่งแหน่จ้ะทุกคนเบิ่งผักอยู่นอกบ้านเบิ่ง พู้นน่ะ เออเอาบักถั่วอวบมาแข่งผักอวบแม่หอมเด้อ แม่พี่น้องเบิ่ง นั่นแหม หมากอีหยังก่อนเนาะนั่นแหมชื่อว่าหยังก็คือลุงศักดิ์แม่หอมก็ลืมชื่อเมืองไทยเฮาแหมแหมเป็นหมากดกดกเบิ่งได้บ่ เบิ่งแม่หอมเสียหายอันเบิ่งอัน เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งแหน่พี่น้องนะ หมากแปบบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นบักแปบเด้อแม่หอมจื่อบ่ได้จื่อบ่ได้มิดซีรีเลยจื่อจื่อชื่อหมากอันนี้บ่ได้ชื่อว่าหมากหยัง นะจ๊ะทุกคนผักงามหลายเฮ็ดจั่งใดสิกินเบิดมันงามหลายแม่หอมก็บ่กล้าตัดเนาะ เบิ่งหมากอันนี้กำลังสิเป็นหมากเบิ่งนะจ๊ะทุกคนเบิ่ง อันนี้เป็นหมากสีอัน อันเป็นหมาก อ่า โปรเนาะโปร เอ่อสีน้ำเงินพี่น้องสีน้ำเงินโอ้ยเนาะแม่หอมก็ได้จะเป็นลืมสัตว์ อันลืมชื่อ เบิ่งแหน่ผักอยู่นี่เบิ่ง เบิ่งเคียงบินพี่น้องตักเด้อ บักเขือเทศแม่หอมสิได้กินบ่บูจ้าทุกคน เบิ่ง ผักต้องโอ เชียงบิน ต้นหอมเบิ่งแหน่ แต่ว่าก็บ่งามส่ำของแม่ไก่ดอกจ้ะทุกคนเบิ่งแม่หอมแปะไม้แปะใบอีตู แม่หอมแปะไว้แล้วแม่หอมก็หนีเบิ่งแหน่เลาก็เลาก็มีใจขึ้น เบิ่งแหน่เลาเลามาหดน้ำให้แม่หอม เลาย้านมันตายพี่น้อง อันมันสิจมน้ำตาย <laughs> โอ้ยเบิ่งแหน่คิดฮอดบ้านแฮง เบิ่งแหน่ บัดนี้มามาพี่ก็คิดฮอดบ้านอยู่พุ่นเด้พี่น้องคิดฮอดกระต่าย <laughs> กระต่ายป่าหลายหลายอยู่พุ่นจ้ะทุกคน เบิ่งแหน่ดอกไม้งามงามพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ ก็สิลมแฮงเนาะจ้ะเนาะ ก็สิแม่นลมเลยลม ดอกไม้สีแดงแม่หอมกำลังแตกพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งแม่หอมสิพามาเบิ่งดอกไม้สีแดง เบิ่ง พู้นน่ะ ว่าแม่นเลาต้นน้อยน้อยบ่แม่นเด้อกลับมาฮอดบ้านแล้วว่า แตกออกแต่ว่าจักหน่อยสิบ่เห็นกระถางเด้ทุกคนนี่มันหาแต่เริ่มตั้งหลัก จักหน่อยสิบ่เห็นกระถางเด้เนี่ยแม่หอมไปเอาปุ๋ยมาใส่มันอีกอยู่เนี่ย แม่หอมมาตัดใบอัน เลาเป็นบ้าใบพี่น้องเลาเป็นบ้าใบ อันคือบักถั่วล่ะคือบักถั่วพ่อใหญ่ศักดิ์ พ่อใหญ่ศักดิ์เลาว่าคันมันเป็นบ้าใบต้องลิใบมันออกว่าซั่น แม่หอมก็สิมาตัดใบออกอีกอยู่ มันหาตั้งแต่เป็นดอกปกติมันสิเป็นดอกเดือนสี่เดือนห้าเด้พี่น้องแต่ว่าอันแม่หอมเอาหัวมันออกมาหล่าซื่อๆออกมาหล่าบ้านเฮาเอิ้นหล่าเนาะจ้ะเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าหล่า โอ้ยพุ่นน่ะเบิ่ง อันแม่หอมบ่อยากออกไปข้างนอกพี่น้อง คันออกไปข้างนอกมันลมวือๆแหม มันลมวืดลมวือแหมพี่น้องแม่หอมก็มาหาการบ้านเบิ่งแม่หอมเด้อเด้อจ้ะทุกคนเด้อเบิ่งต้นไม้เจ้าตะกอใหญ่ๆพี่น้อง ที่ละเนาะพี่น้อง คนสวยปลูกหยังก็สวย คันเว้ามาแล้วก็อยากหัวความพี่น้องเอ้ย ย่องเจ้าของมีผู้เดียวมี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 หัวดำอยู่ผู้เดียวพี่น้องอยู่นี่หัวดำผู้เดียว หัวดำคนเดียวก็เลยงามคนเดียวพี่น้องเอ้ย ไปแม่หอมสิพาไปทางพุ่นจ้ะทุกคน แม่หอมสิพาไปทางพุ่นเบิ่งเนี่ย เบิ่งต้นผักอยู่เทิงเฮียนอันนี้อันนี้ต้นผักชีเด้พี่น้องแม่หอมบ้านใหม่ แม่หอมเด็ดใบแก่ออกก่อนแม่หอมมันอัน บ่ได้บ่มีเวลากินผักเจ้าของพี่น้องเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยโอ้ยมื้อนี้สิตัดซะบ่หือจักต้นหือเอาไปกินกับหยัง มื้อนี้แม่หอมว่าสินึ่งปลา สิเก็บเอาผักชีนี่แหล้ว ผักชีนี่แหล้วพี่น้องพุ่นน่ะ อันนี้ผักชีต้นใหญ่เด้นี่ทุกคนผักชีต้นใหญ่ ผักชีอันประเทศอันนอร์เวย์มันเป็นก็เป็นจั่งซี้ล่ะคือกันล่ะพี่น้อง เบิ่งแม่หอมหว่านผักชีไว้ ผักชีจีนแหมพี่น้องผักชีจีน ต้นอีตู พู้นน่ะ มันสิขึ้นฮอดหลังคาพู้นเด้นี่จ้ะทุกคน ผักชีแม่แม่หอมมีกระดูกอยู่จ้ะแม่หอมไปแม่หอมได้กระดูกอ่อนมา แม่หอมว่าสิซื้ออั่นโอ้อันนี้ก็แม่นผักตองโอตัวนี่ ป๊าดจะไปเฮ็ดใส่หันเจอไปเฮ็ดปลูกใส่บัดยามหลายหลายอีหลี พี่น้องแม่หอมว่าสิพาไปทางพุ่น แต่ว่ามันล่มเด้จ้ะทุกคน ป๊าดเบิ่งพ่อใหญ่เลานั่งเห็นบ่ เลาปวดขาพี่น้องเลาปวดขา โอ้ยก็สิลมตึมๆเนาะ ลมแรงอีหลีเด้จ้ะทุกคนเบิ่งว่า พี่น้องก็สิบ่ได้ยินแม่หอมดอก อื้อแม่หอมก็สิเอาผ้ามาหนีเนาะจ้ะทุกคนเนาะเพราะว่าหนีลมแหม อยู่นี่ก็แม่นผักเด้จ้ะทุกคนผักผักกำลังใหญ่ ผักกำลังใหญ่ ในผักห่อแม่ไก่เอามาให้เมื่อวานนี่ อันอันนั่นหนึ่งนี่มึงต้นใบอีตู้แม่หอมก็มาปลูกใหม่จ้ะทุกคน อันตาเลตนตั้งแต่ของโมล่ะพี่น้อง อันอิตาลี หมู่แม่หอมอยู่อิตาลี อันเพิ่นนั่นโอ้เบิ่งแหน่ลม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  อันหมู่แม่หอมอยู่อิตาลีหมูป่าเพิ่นว่ามีหมูป่าแหมพี่น้อง ไปดุดอันสวนผักเลาแหม สวนผักเลาอันผักเลาอันเลาปลูกหลายหลายปีนี่พี่น้อง บัดนี้หมูแหมพี่น้อง ไปดุดของเลาแหมโอ้เป็นตาลิโตนชาติหลาย คันแม่นแม่หอมแม่หอมสิไปนั่งเฝ้าอยู่หั้นเดะ เฮ็ดหุ่นไล่กา ไปนั่งเอ่อสิไปนั่งเอาเอาเอาจะไปจิ้มจุเลาพี่น้องเอ้ยแม่หอมสิไปเอาค้อนนำหัวหมูพู้นแหล้ว แม่หอมก็สิสูนเนาะแม่นบ่ สูนแล้วคนปลูกอยู่ดีดีเออ เซาลมแล้วเบิ่งแหน่มันแหย่กันขึ้นพี่น้องพอแต่มันตั้งหลักได้มันแหย่กันขึ้นเด้ ผักมันว่านะสตรอเบอรี่ก็แดงจึ้งครึ่งอยู่เบิ่งสะระแหน่แม่หอมพี่น้องมากินเมี่ยงซอยแม่หอมแหน่จักหน่อยน้ำแข็งมานี่ น้ำแข็งมานี่สะระแหน่เบิ่งแหน่ทุกคน กินเมี่ยงเนาะจ้ะเนาะยังว่าสิชวนแม่ไก่ไว้อยู่บ้านนี่ ชวนแม่ไก่ไว้อยู่จ้ะทุกคน อันชวนเลามาอั่นกินเมี่ยง เฮ็ดแนวกินกับผักแหมจ้ะทุกคน ไปแม่หอมสิพาขึ้นบ้าน แม่หอมหาการบ้านเด้จ้ะทุกคน พ่อใหญ่เลานั่งเซยอยู่ นี่แม่หอมได้กระดูกอ่อนมาจ้ะทุกคนนี่เห็นบ่ แม่หอมเอาออกอันเอามื้อนั่นมามันเดึกหลายแม่หอมเลยเอาถิ่มใส่ช่องฟรีซบัดนี้แม่หอมก็เลยสิมาแยกใส่ถุงน้อยใส่ช่องฟรีซไว้เด้จ้ะทุกคน มาแยกกระดูกอ่อนอ่อนอีหลีนี่ ดอกไม้สีแดง อ่อนอีหลีเด้จ้ะทุกคน ก็สิลง ก็สิบ่ได้ยินเบิ่งแม่หอมถอนออก มื้อวานนี่ต้นผักชีต้นถอนต้นแก่ๆเลาออกพี่น้องมื้อนั้นแม่หอมก็แปะ พี่น้องเอ้ย แม่หอมก็สิพาเข้าบ้านซะดอกมันลมแรงหลาย ก็สิพัดอันโทรศัพท์วือๆวีๆเนาะจ้ะทุกคนเนาะ มันก็พัดโทรศัพท์นั่นแหล้ว เบิ่งดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้งวดสองเด้อนี่จ้ะทุกคนดอกกล้วยไม้แม่หอมงวดสอง อืม พุ่นได้ใส่ฮอดแว่นตาดำพุ่นเด้อโอ๊ย เท่บ่บอกไผเด้อ <laughs> เท่บ่ได้ปรึกษาไผเด้อสิบอกให้เด้อ เบิ่งแหน่จ้ะเบิ่งมันขึ้นต้นพลูด่างพี่น้องต้นพลูด่าง แม่หอมปลูกไว้ต้นพลูด่างทุกคน ให้เลาขึ้นไปเทิงพู้น เพิ่นว่ามันฟอกอากาศดีว่าซั้นแม่หอมก็เฮ็ดไปซั้นล่ะจ้ะทุกคนอันใดที่ว่ามันชุ่มชื้นเนาะจ้ะเนาะให้บ้านมันชุ่มชื้นเนาะจ้ะเนาะดอกกล้วยไม้ก็กำลังแตก อันแตกหลายกว่าเก่าแต่กี้มีสามก้านบัดนี้แตกกิ่งแตกก้านออกหลายกว่าเก่าเลี้ยงพี่น้อง เลี้ยงเลาเลี้ยงเลา อันเลาอันเลาโพดผงชูรสมันเลาเลยแตกเป็นบ้าขึ้น ดอกกล้วยไม้ เลาเป็นบ้าดอกพี่น้องต้นเหี่ยวบาดนี้เบิ่งต้นเหี่ยว เหี่ยวแหมพี่น้องแม่หอมบ่เคยเห็นเบิ่ง ต้นเลาสิตายเบิ่ง ส่วนแม่หอมกลับมาใบกรอบเบิดแม่หอมเอาน้ำใส่เลาสิคืนบ่บุ บัดนี้พี่น้องเลาบ้าดอกบาดนี้เลาบ้าดอก แม่หอมเอาผงชูรสใส่ อื้อ อื้อเอาอิโนโมโตะใส่เนี่ยเห็นบ่แม่หอมเอาอิโนโมโตะใส่เด้นี่จ้ะทุกคนเห็นบ่ ดอกก็เจาะเอแจะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งอากาศดีหลายลมแรงหลายพอลมวืดวืด ลมวือวือ อากาศดีพี่น้องมื้อนี้อากาศดีแดดแดด แต่ว่าแม่หอมก็คิดฮอดกระต่ายอยู่กระต่ายอยู่บ้านหลังพู้นหลายหลายพี่น้องหาลางเที่ยแล่น อันสามคู่สี่คู่ซอยแม่หอมสิหาโทรศัพท์พ้อเลาละหนีไปแล้วเออ อันไปหาเลาบ่ทันเห็นไหม เบิ่งแหน่จ้ะทุกคน อากาศดีถึงแต่ว่ามันก็ลมเด้พี่น้องลมลม อืม ลมวืดวืดอยู่ แม่หอมคันสิออกไปข้างนอกกะ ผักงามงามพี่น้องเอ้ยผักจั่งใดมาไปงามโพดว่า แม่หอมสิพาเฮ็ดกับข้าว มื้อนี้ก็ว่าสิกินนึ่งปลาล่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ตั้งหลักเฮ็ดอยู่บ่ทันได้ตั้งหลักเฮ็ดอยู่ ก็ซั้นคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจให้แม่หอมแหน่เด้อจ้ะเด้อ แม่หอมขอฝากช่องน้อยๆของแม่หอมแหน่ อันขอบคุณหลายๆเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าแม่หอมก็ มีหมู่อยู่ หมู่ก็ดีดีนำกันพี่น้องยามลงคลิปก็เว้ากันเว้าหยอกกันแหย่กันอื้อ อันผู้อันผู้เพิ่นปลูกเห็ดนะ <laughs> ไปเก็บเห็ดพี่น้องเพิ่นอยากเป็นเห็ดสิได้มีคนไปหาเพิ่นว่า <laughs> ไปเป็นเห็ดเผาะเด้อข้อยสิเขี่ยเขี่ยเขี่ยกระดอนกระเด็นพู้นล่ะ <laughs> คันสิไปเกิดก็ไปเกิดเป็นเห็ดเผาะเด้อมันจั่งค่อยสิได้เขี่ย เออเขี่ยหาจนฮ้วย กระดอนกระเด็นพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่ง ปาติโธ <laughs> คนหล่อแม่หอมก็สิมานั่งรออยู่แท้เบิ่งเรือ ขอให้คุณพระรักษาคุ้มครองสู่ผู้สู่คนเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อจ้ะเด้อเพื่อนใหม่ก็ แม่หอมก็ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจแม่หอมเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าโดยเฉพาะเพื่อนเก่าเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนใหม่ก็ขอบคุณคือกัน เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ไปนำกัน เฮาอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วเนาะจ้ะเนาะเฮาเฮ็ดจั่งใดหมู่จั่งสิได้ผู้เก็บเหรียญกะ เฮาเฮ็ดจั่งใดหมู่จั่งสิได้เหรียญเนาะจ้ะเนาะ ผู้อันได้อันชั่วโมงผู้เก็บชั่วโมงเฮาเฮ็ดจั่งใดหมู่จั่งสิได้ชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันขอให้คุณพระรักษาทุกทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ขอให้รวยๆยิ่งๆขอให้ มีตั้งแต่ความสุขในครอบครัวเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะทุกคนสวัสดีจ้า